We had it all. You were a movie star, remember?
Who was this guy used to be Birdman?
I like that poster.
60 kills.
I spent my lifetime looking for a father, and I found one in John DuPont.
Little trouble there. Russian. Here we go. 5, 6, and.
Yet.
Right here.
Christmas and a Happy New Year.
You find yourself at the subway. You realize it's the end of the line.
Just got a whole lot bigger.
We are all scared, but we are all here now.
I feel like something to be jettisoned if necessary. I feel like I could disappear.
ก่อนอื่นเนี่ยนะคะที่มาที่ไปของแคมเปญ Oscar Memorable Moment เนี่ยนะคะเป็นอย่างไรบ้างคะมีความพิเศษยังไงคะ
ครับก็จริงๆถ้าพูดถึงออสการ์ผมเชื่อว่าทุกคนก็ทราบว่าเป็นช่วงเทศกาลประกาศรางวัลซึ่งเป็นที่สนใจของคนทั่วโลกอยู่แล้วนะครับก็ในเนื่องในโอกาสที่เป็น timing นี้เนี่ยทางเมเจอร์เองก็ได้จัดฉายภาพยนตร์ที่เข้าชิงรางวัลที่เราเห็นในจอทั้งหมด 13 เรื่อง ทั้งเรื่องที่เพิ่งเข้าในตอนนี้กับเรื่องที่เคยฉายผ่านมาแล้วเอากลับมาให้ผู้ชมชมใหม่ เพื่อได้กลับมาดูลองนึกว่า 13 เรื่องที่ได้เข้าชิงเนี่ย ความโดดเด่นของแต่ละเรื่องนะครับ แล้วก็เดี๋ยวรอดูตอนประกาศว่ามันเหมาะสมไหมในมุมมองของคนชมนะครับ แล้วก็อันนี้คือความพิเศษอันหนึ่งเพราะเชื่อว่า เราจะได้รวบรวมทั้ง 13 เรื่องให้คนได้ใช้เวลาในช่วงนี้ดูกันอย่างเต็มที่
แน่นอนครับ การชมออสการ์ที่โรงหนัง Major Cineplex คงจะเป็นบรรยากาศที่ยอดเยี่ยมนะครับ สำหรับทุกๆท่านที่เป็นสมาชิก True Vision หรือยังไม่เป็นก็ตามนะครับ อาจจะตื่นไม่ไหวนะครับ หรือยังทำงานดึกเที่ยวเที่ยวดึกอะไรก็ตาม ก็ดูกันผ่านระบบของ True Vision ได้นะครับ มี 3 ช่องทางด้วยกัน Original Soundtrack ภาษาอังกฤษนะครับ บน HBO HD นะครับ แล้วก็มี อีก 2 ช่องที่พากย์เป็นภาษาไทยก็คือ True Movie HD แล้วก็ True Movie Hits ครับ
ค่ะ
ทุกภาพยนตร์ที่ได้รับชิงหรือชนะออสการ์ในอดีตนะครับ ก็ฮิตๆนะครับ ก็จะมาวนอยู่บน True Vision นะครับ ทุก2ทุ่ม ทุกวัน2ทุ่มจะมีหนังออสการ์ฉายให้ทุกคนชม นอกเหนือจากนั้นก็มีโครงการสนุกสนานมากมายนะครับ มีชิงโชค ชิงตั๋วมาชมหนัง
ค่ะ
เข้าชิงออสการ์ที่ Major Cineplex ทุกสาขานะครับจำนวน 10 รางวัลเอ้ย50 รางวัล รางวัลละ 10 ที่นั่งนะครับ
ค่ะ
สนุกสนานกันทุกๆวันแน่นอนนะครับ แล้วก็เราก็มีทริปเหมือนกันนะครับ ร่วมกับ HBO ไปดูไปร่วม Red Carpet Ceremony ที่ออสการ์ในปี 2016
ค่ะทราบมาว่า
ยิ่งใหญ่มากครับ ยิ่งใหญ่มาก
เป็น grooming full grooming ให้กับคุณเลย
Full grooming กาล่า แต่งชุดราตรีอะไรทักซิโดเรียบร้อยเต็มที่
ค่ะ
สวัสดีครับภูมิครับผมภูมิ AF11 ครับ
สวัสดีค่ะ เอม AF11 ค่ะ
เอาละครับสวัสดีน้องจากบ้าน AF ทั้งคู่เลย คุณออกมาจากบ้าน AF อย่างนี้นะ มันมีงานรอคุณอยู่เยอะแยะมากมาย มีโอกาสได้ดูหนังสนุกที่เข้าชิงออสการ์บ้างไหม
มีคนบอกว่า Whiplash ดีมากหนูเลยไปดูมากับเพื่อนในบ้าน
เออ
AF เนี่ยแหละ
อ๋อเหรอ
ใช่ไปดูด้วยกัน
มันเป็นหนังเกี่ยวกับจริงๆ อย่างที่ผมบอกนะครับว่า Whiplash หนังเหมาะมากกับคนที่เป็นนักร้องนักดนตรี
ใช่ใช่มัน
เล่าให้ฟังคร่าวๆนิดนึงว่าเอาแบบคร่าวๆนะ
ค่ะ
มันเกี่ยวกับอะไร
คือมันเหมือนคล้ายๆชีวิตหนูเลยเหมือนตามหาความฝันนะคะ แล้วก็เป็นมือกลองที่เก่งมากๆ แต่ว่าโดนแบบอาจารย์ที่กดดันคุณพ่ออะไรเงี้ยมันก็เลยเป็นความกดดันที่ตอนที่ดูอะหายใจไม่ออกเลยค่ะพี่คือมันแบบมันสนุกมากแล้วมันก็ tense มาก
คิดว่าเขาโหดเกินไปไหม
ๆสำหรับหนูหนูว่าโหดไป
แต่น่าดู
แต่น่าดูต้องดูแน่นอน
มันสร้างแรงบันดาลใจเพราะหนังส่วนใหญ่ที่ออสการ์จะเป็นหนังที่สร้างแรงบันดาลใจทั้งนั้นเลย
ครับ
แล้วคุณเราได้ดูบ้างไหม
ของผม ได้ดูเรื่อง American Sniper
ได้ดูแล้ว
ครับผมก็คือเป็นหนังที่ตอนแรกคิดว่าจะเข้าไปดูแล้วจะแบบเจอแบบฉากที่มันแบบบู๊อะไรประมาณนี้
แบบยิงกันมันๆเนี่ย
ใช่แต่พอเข้าไปแล้วแบบกลับร้องไห้ครับผมคือมันเป็นเรื่องที่แบบ ไม่คาดคิดอะไรอย่างเงี้ยครับคือนั่งดูไปแล้วแบบร้องไห้ตลอดกับเพื่อนก็เหมือนกัน
มันเป็นเรื่องจากชีวิตจริง
ใช่ครับ
มีการเชียร์เรื่องใดเป็นพิเศษไหมคะ จากทางนู้นก่อนแล้วกันนะคะ
ที่คิดว่าน่าจะได้รางวัลเนี่ยน่าจะเป็นเรื่อง Birdman ที่จะฉายให้ชมกันวันนี้นะครับ
เพราะอะไรคะ
ผมคิดว่า Birdman มันมีเรื่องราวมันมีเนื้อหาเกี่ยวกับวงการบันเทิงทั้งตัวละครเองอะไรแล้วมันก็มีการยั่วล้อเสียดสีวงการบันเทิงนักแสดงนักวิจารณ์อะไรเงี้ย
รางวัลออสการ์เนี่ย มันก็จะมีดัชนีหลายอย่างนะครับ โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยผมค่อนข้างเชียร์หนังเรื่อง Boyhood นะครับแล้วก็โดยเหตุผลที่คุณเอิร์ธได้เรียนมาแล้วเนี่ยผมเห็นด้วยอย่างยิ่งเพราะว่าทุกๆครั้งของการตัดสิน หมวดของภาพยนตร์ยอดเยี่ยมเนี่ยมันก็จะมี ดัชนีบางอย่างที่จะบ่งบอกได้เหมือนกันนะครับ ความอุตสาหะ หรือ การต่อสู้เพื่อสิทธิเสรีชน เรื่องราวในประวัติศาสตร์ ถ้าเราเท้าความดูตลอดเวลาเนี่ยมันก็จะมีไม่กี่หมวดนะครับแล้วนานๆทีมันก็จะมีภาพยนตร์ที่ประสบผลสำเร็จในเชิงรายได้ก็จะเป็นดัชนีอันหนึ่งเหมือนกันนะครับ
พอดีดูไป6เรื่องครับยังไม่ได้ดู Birdman นะครับ
ค่ะ
ที่ชอบสุดน่าจะเป็น Whiplash ครับ เพราะว่ารู้สึกว่าในฐานะผู้กำกับ เขาดูแม่นยำมากแต่น่าจะได้ก็น่าจะเป็น Boyhood เพราะว่า ประเด็นที่หนังพูดแล้วก็วิธีการถ่ายทำอย่างที่ทั้งสองท่านเล่า มันโอ้โหมันคงไม่เคยเกิดขึ้นและคงไม่เกิดขึ้นอีกแล้วในโลกภาพยนตร์ก็คิดว่า Boyhood พิเศษมากยังไม่นับเรื่องที่ยังไม่ได้ดู Birdman นะครับ
รายชื่อผู้หญิงที่เข้าชิงที่เป็นดารานำทั้งหมดเนี่ย มีคนที่แต่งตัวสวยแบบลงตัวทุกครั้งเนี่ยอยู่แค่สองคนคือจูเลียนโมสกับอีกคนนึงคือสาวฝรั่งเศสคือ
มาริโอ
มาริโอ โคติยาร์ใช่ก็จะมีแค่
วันนี้เรามางาน Oscars Memorable Moment มีใครได้ดูหนังเข้าชิงออสการ์ของปีนี้ ครบทุกเรื่องบ้าง ยกมือ
ต้องให้คนนี้เลยต้องให้คนนี้เลยพี่
โอ้โห โยนมาเลยเหรอ ดูแต่ว่าอาจจะยังไม่
คุณทำงานเยอะขนาดนี้เวลาดูเยอะ
ครบทุกเรื่องผมชอบดูหนังมากพี่
เออเหมือนกันว่ะ
ผมเป็นคนชอบดูหนังมาก แล้วผมก็พยายามที่จะดูให้ครบทุกเรื่องโดยเฉพาะหนังดีๆ เพราะว่าหนังดีๆเนี่ยหนึ่งเราดูเพราะว่าผมนอกจากเป็นพิธีกรผมก็เป็นนักแสดงด้วยได้ศึกษาสองคือมันได้ข้อคิดเยอะ
เนี่ย อ่ะก่อนที่จะถามคิว
หน้าตาอย่างนี้ก็มีการศึกษาจริง
คุณได้ดูเรื่องอะไรในปีนี้ประทับใจบ้าง ไม่ต้องเข้าออสการ์ก็ได้
ผมชอบ American Sniper
เพราะว่า
ผมชอบเรื่องนี้ผมรู้สึกว่า มันเป็นหนังคือ base มาจาก True Story ก่อนข้อแรกสองคือผมรู้สึกว่ามันเป็นหนังที่แบบ
ใช่ ใช่
กระสุนทุกนัดในเรื่องอ่ะมันกระชากใจเราทุกนัดไม่รู้ทำไมเหมือนกัน
แล้วมันเห็นแทบจะทุกนัดด้วยเนาะ
พี่เห็นทุกนัดเหรอ
คือไม่ทุกนัดจริง ๆ แล้วเวลาแล้วอย่างซีนที่ผมประทับใจที่สุดคือซีนที่มันมีพายุทรายอะผมรู้สึกว่า
ครับ
อืม
เฮ้ยมันเป็นพายุทรายที่แบบมันจริงมากจนเรารู้สึกว่าขนาดเรานั่งดูเราเหมือนกับเราอยู่ในบรรยากาศของพายุทรายไปด้วยผมประทับใจ
อืม
อันนี้ผมพูดจริง ๆ เรื่องนี้ผมว่าได้แน่ใช่
อ่ะคุณชอบ Sniper แล้วคุณอ่ะ
ผมชอบมาก
โดยส่วนตัวแล้วผมเนี่ยจะตามพวกพี่ๆพี่ผมไม่ค่อยได้ดูภาพยนตร์ในออสการ์แต่วันนี้เนี่ยจะมาดูเรื่อง Birdman
ชาวตะลุยปาร์ตี้ลองเลือกกันนะครับคุณอยากจะดูหนังเรื่องไหนคิว
ผมชอบเหรอ ถ้าเกิดนักพี่พูดถึงนักแสดงนำใช่ไหม
อ่ะได้
ผมอยากให้เรื่องนี้ได้ครับ
เรื่อง
The Imitation Game
Benedict Cumberbatch สุดยอดมากคนนี้
ใช่ คือผมว่าหนังเรื่องนี้หนึ่งเลยคือมันเป็นจุดเปลี่ยนของโลกใบนี้เลย
จริง
การที่เขาเล่น acting แบบ คือในเรื่องเขาค่อนข้างที่จะเป็นแบบ genius เป็นอัจฉริยะ
อัจฉริยะที่อาจจะเหมือนกับมันอยู่มันมีเส้นบางๆแบบบ้องบ้า
ใช่ใช่ใช่ เพราะนั้นการที่เราคุยกับใครสักคนหนึ่งซึ่งมันอยู่กับคนละโลก
เพี้ยนอะ
แล้วทำให้คนดูเชื่อ ผมว่ามันการ acting ที่เล่นยาก
ถ้างั้นก็เตรียมลุ้นแล้วกันนะครับว่าหนุ่มๆของเรานี่จะทายถูกไหมคุณบอกว่า Sniper
ใช่
ขนาดนี้ เลย
Imitation Game
ใช่นักแสดงนำ
นักแสดงนำยอดเยี่ยมอ่ะก็รอคอยลุ้นแล้วกันนะครับขอบคุณหนุ่มๆครับขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณครับ
หลังจากที่จบพิธีการบนเวทีกันแล้วนะครับตอนนี้ก็ถึงเวลาที่ศิลปินได้มาโชว์ซาวด์แทร็กดังๆจากหนังดังอย่างนี้แหละครับมีใครได้ดูบ้างผมชอบมาก Begin Again นำแสดงโดย Keira Knightley และแน่นอนนะครับ Adam Levine นักร้องนำของ Maroon 5 และเพลงนี้ชื่อว่า Lost Star ใน Max ตอนนี้กำลังร้องดูดูคนดิ
Just to see God tell us the reason youth is wasted on the young. It's hunting season and the lambs are on the run, searching for meaning. But we all lost Trying to light up the dark, but are we all lost stars? Trying to light up the dark.
คุณแม็กครับ
ครับ
คุณ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมอยู่นี่ผมอยู่นี่ อ่ะครับเดี๋ยว
คำถามคือว่าชอบเรื่องอะไรอยากดูอะไรบ้าง
อ๋อเดี๋ยว ใครเป็นพิธีกรเนี่ย
พอคุณจับกีตาร์เนี่ยคืออย่างเงี้ยโอเคอะก็คือเด็กหน้าตาดีแต่พอจับกีตาร์ปุ๊บแล้วข้างหลังคุณเมื่อกี้คุณไม่ได้เห็นว่ามันเป็นอาดัม
ใช่ใช่
ลวีนร้องอยู่ทำไมถึงเลือกเพลงนี้มาร้องครับ
ก็จริงๆเป็นเพลงที่ใช้ประกอบภาพยนตร์แล้วก็ถูกเข้าชิงในรางวัลออสการ์สาขาเพลงยอดเยี่ยมใช่ไหมครับก็เราก็คิดว่าน่าจะเหมาะในการที่จะมาเล่นในงานที่
อืม อืม
แบบเนี้ยมันจ้าบดีใช่
อืม ได้ดูไหม Begin Again
ดูครับดู
ชอบอะไรมากที่สุด
อ๋อผมชอบนางเอกครับผม
เหรอคิดว่าไนท์ลี่เนี่ยเหรอ
ครับผมเคียร่าไนท์ลีย์ครับ
แล้วมีโอกาสได้ดูหนังบ้างไหมนอกเหนือจาก Begin Again น่ะ
ก็มีอย่างผมเพิ่งไปดูเรื่องล่าสุดคือ Theory of Everything ใช่
เออยังไม่ได้ดูเรื่องนี้อยากดูเป็นไง
คือนักแสดงแสดงดีมาก
อืม
แต่ว่าเรื่องตัวบทอะไรเงี้ยอาจจะยืดสักนิดนึงใช่ก็อาจจะสู้เรื่องอื่นไม่ได้ตอนนี้ผมเชียร์เรื่องอื่นอยู่
อ๋อ แล้วได้ดูเรื่องอื่นไหม
ก็มีดูบ้างครับผม
Imitation Game ดูยังแต่ว่าแนะนำว่ามันมีหนังมันมีสาเหตุที่ทำไมหนังเหล่านี้ได้เข้าชิงออสการ์และอยากให้ผู้ชมทางบ้านเนี่ยได้ไปดูลองเลือกด้วยตัวเองอย่าไปฟังคนอื่นแม็กซ์บอกไม่ชอบแม็กซ์บอกว่าเฉยๆกับ
อย่าง
Theory of Everything ผมเฉยๆกับ Fifty Shades of Grey คุณต้องไปดูเองแล้วคุณจะรู้ว่าเสน่ห์ของหนังบางทีเป็นสิ่งที่คุณชอบแล้วมันเหมือนกับมองเห็นตัวเองในกระจกด้วย
ใช่ครับไม่ได้เกี่ยวกับคนรอบข้างเลยใช่เกี่ยวกับเราเองเท่านั้น
เสียงหล่อหน้าก็หล่อร้องเพลงก็ดีแม็กซ์
พีเคนั่นเองอ๋อไม่ใช่
น้องชายผมครับขอบคุณครับ
ครับพี่
น้องแนนครับ Miss Southeast Asia
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เป็นนางแบบเป็นนางงาม
ใช่
มีเวลาไปดูหนังของเขาไหม
ไม่จริงๆก็ไม่ค่อยอะค่ะ
เดี๋ยวนะ มีเวลาไปอะไรครับ
แหมพี่
ทำไม
<laughs> พี่ยังไม่ชินอีกเหรอแฟนพี่ก็สูงนะ <laughs> สูงกว่าพี่ด้วย
โอ้ยเกลียดมันอะ ทำไมถึงไม่มีเวลาไปดูหนัง
ก็ไม่ค่อยว่างค่ะงานจะว่างจริงๆก็
งานเหรอ
เป็นวันธรรมดาอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะแล้วถ้าเลือกได้ชอบดูหนังประเภทไหนครับ
ชอบแนวแอคชั่น มันคุ้มเงิน
แบบว่าแบบบู๊ล้างผลาญอย่างนี้ป่ะ
ใช่
มีเรื่องไหนที่เราประทับใจที่สุดที่นายดูมา
นั่นแหละ เรื่องฟิป
อ๋อไปดูแล้วเหรอ
ดูแล้ว
อ่ะนี่ไงเราได้คุยกันแล้วผมไปดูมาแล้วเหมือนกัน Fifty Shades of Grey
ใช
นะเป็นหนัง่ที่สร้างมาจากหนังสือเป็นหนังที่ erotic มากเกี่ยวกับเรื่องของผู้ชายเพลย์บอยรวยเป็นพันล้านกับผู้หญิงบ้านๆคนหนึ่งที่แอบหลงรักกันแล้ว
ใช่ ค่ะ
ผู้ชายต้องการความรักที่เซ็กซี่
รุนแรง
รุนแรงและก็ซาดิสมากยิ่งกว่าถามนะครับว่าชุดนี้เป็นชุดของใครครับ
ครับ ชุดของ c b e t Thailand ค่ะ
ทำไมถึงเลือกชุดนี้
เหมือนกับว่า c b e t Thailand ให้ชุดกับแนนที่ตรงหุ่นตรงสไตล์แนนมากที่สุดค่ะ
เหรอผมจะให้ชาวตะลุยปาร์ตี้เป็นคนตัดสินอโพส หลังจากที่จบงานบนเวทีแล้วก็ถึงเวลาของปาร์ตี้พรมแดงกันแล้วนะฮะและตอนนี้แฟนคลับนี่แฟนคลับใครวะดูนี่ น้องเอมแฟนคลับของแฟนขอพี่ถือได้ถือได้นะ เธอป่ะอันนี้เธอป่ะ ป่าพี่มายืมพี่มารอรับเธอจากเครื่องบินน่ะ อ้าวไม่ใช่โชเฟอร์เหรอ ถ้าพูดถึงปรมาจารย์ผมใช้คำนี้เลยนะครับว่าในเรื่องของหนังต้องพี่ชายผมพี่เฮนรี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับพีเคครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
บนเวทีนี่วันนี้พี่ไม่ได้มาของพิธีกร
ถูก
พี่มาของแขกรับเชิญ
ถูก
ชอบอันไหนมากกว่ากันพี่สัมภาษณ์หรือถูกสัมภาษณ์
อยากถูกสัมภาษณ์มากกว่า ไม่อยากสัมภาษณ์คนเบื่อ
ทำไม เหรอแสดงว่าสิ่งที่ทำอยู่ตอนนี้พี่ชอบมากกว่า
โอ้สบายมากเลย
ถ้างั้นผมขออนุญาตดึงความเหนื่อยของพี่ไว้ที่ผมกันละกัน
สบายมาก
คุยเรื่องที่พี่ชอบดีกว่า ออสการ์เรื่องไหนได้
ภาพยนตร์ยอดเยี่ยมน่าจะเป็น Boyhood ทุกคนบอกว่าเป็น Birdman แต่ว่า
ทำไมพี่คิดว่ามัน
พี่
Boyhood อ่ะผมถามพี่ส่วนตัวแล้วพี่ไม่คิดว่ามันบางซีนมันน่าเบื่อ
มันน่าเบื่อแต่ว่า PK ต้องยอมรับอย่างนะหนังเรื่องนี้ มันมีความอุตสาหะ 12 ปีกับของการถ่ายทำ
อ่ะใช่
เราต้องยอมรับว่าอันเนี้ย มันเป็นภาษีที่มันค่อนข้างรุนแรงแต่
อืม
บางหลายๆกระแสเนี่ยเขาก็บอกว่า Birdman ก็มองข้ามไม่ได้นะ เพราะว่าหนังเรื่อง Birdman เนี่ย มันพูดถึงฮอลลีวูดโดยตรงอ่ะมันพูดถึงมายาฮอลลีวูด100% สิ่งที่เราเคยเป็นเราเคยโด่งดัง
อืม
เราตกต่ำชีวิตเราปรับสภาพไม่ได้ สุดท้ายนั่นคือ tragedy ของชีวิต
อืม
หนังเรื่องนี้เสน่ห์มันอยู่ที่บท บทมันไม่ได้เขียนเผื่อให้จบใน cut ตรงนั้นเลยนะ คืออยากพูดอะไรพูดไป
อืม อืม
improvise ไป
อืม
นี่คือเสน่ห์หนังเรื่องนี้
อืม
ถึงบอกว่ามันก็เป็นศัตรูที่น่าเกรงขามของ Boyhood นะ
แล้ว Sniper ล่ะพี่
American Sniper เป็นแค่สีสัน แต่ว่าก็ ต้องบอกว่าเขาได้รายได้ของภาพยนตร์แล้วล่ะมากกว่า 300 กว่าล้านนะ PK แต่ต้องบอกว่ามันไม่ได้อยู่ใน
ครับ
topic ของฮอลลีวูดปีนี้ ต้องยอมรับว่าปีนี้เนี่ยเป็น
อืม
topic ของ motivation ของคน
อืม
อ่ะ Boyhood เป็น motivation ของคน
ครับ
ในแง่มายาฮอลลีวูดก็เป็น motivation ที่เป็นกระจกสะท้อนให้เห็น
ครับ
หนังทุกๆเรื่องไม่ว่าจะเป็น Theory of Everything Imitation Game Whiplash หนังพวกนี้มันเป็น motivation ของคนนะ
และส่วนใหญ่มาจากชีวิตจริงทั้งนั้น
ถูกต้อง
นี่แหละครับผมนี่อยากให้ทุกคนได้ดู เพราะว่าคือน้องๆศิลปินคนไหนพูดน่ะไม่มีน้ำหนักเท่ากับผู้ชายคนนี้พูด พี่บอกเลยว่า Boyhood นะ
ถูกต้อง
อ่ะงั้นก็คอยดูแล้วกันนะครับว่าสิ่งที่พี่เฮนรี่เขาหมายไว้ว่าจะต้องชิงชนะออสการ์แน่นอนจะได้หรือเปล่าขอบคุณพี่ครับ
ขอบคุณครับ